เรนนี่เดินอยู่ใต้สะพานลอยฟ้า เสียงรถไฟฟ้าดังอยู่ข้างบน แต่ตรงนี้เงียบจัง เขารู้สึกเหมือนมีคนมอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลยนะ แล้วก็ได้ยินเสียง เบาๆ เป็นจังหวะ มาจากไหนกัน เสียงนั้นพาเขามาที่ศาลพระภูมิเก่าๆ ฝุ่นจับหนาเลย บนราวนั้นมีนกเอี้ยงแก่ๆตัวหนึ่งเกาะอยู่ มันไม่ร้อง แค่ทำเสียงคลิกแฮ่นแฮ่นซ้ำไปซ้ำมา เรนนี่รู้สึกถึงความรอคอย มันว่างเปล่า ยังไงไม่รู้สิ ความรู้สึกของใครบางคน มันอัดอั้นอยู่ตรงนี้ แรงมาก เหมือนคำขอพรที่ไม่มีใครได้ยิน หรือเปล่านะ เรนนี่สงสาร เขาอยากให้ความรู้สึกนี้สงบลง เขาจึงค่อยๆ พนมมือขึ้น ไหว้ช้าๆ ทันใดนั้น อากาศก็เปลี่ยนไป ความกดดันหายไปแล้ว นกเอี้ยงมองเขา เงียบๆ เรนนี่รู้สึกเบาขึ้น แต่ก็หนักขึ้นแปลกๆ ในใจของเขา เขากำลังจะเดินไป แต่แล้วก็ได้ยินเสียงคลิกจากตัวเขาเอง